มิวนิษฐาถ่ายภาพครอบครัว น้องมาริน ยิ้มแฉ่งให้กล้อง หลงไม่ไหวอีกแล้ว ถูกขโมยหัวใจไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยจริงๆ เมื่อได้เห็นภาพของหนูน้อย น้องมาริน ลูกสาวของมิวนิษฐา กับสามีหนุ่มเซนต์ธราภุชที่มักจะมาแจกความสดใสให้ได้กดไลค์กันอยู่บ่อยๆ โดยล่าสุดเซนต์ธราภุชได้เผยภาพถ่ายครอบครัวแบบชิลๆที่ตั้งกล้องกันเอง โดยมีน้องมาริน ยิ้มแฉ่งให้กล้องอย่างอารมณ์ดีสุดๆ ซึ่งทางด้านคุณพ่อเองก็ยังอดแซวลูกสาวไม่ได้ด้วยว่า พบเจอวัตถุแปลกปลอมไม่สามารถระบุได้ งานนี้แฟนๆ ต่างก็เข้ามากระหน่ำกดไลค์ให้รัวๆ ให้กับความน่ารักของครอบครัวนี้ ทั้งยังบอกด้วยว่ารอยยิ้มของน้องมารินช่างสดใส เติมเต็มหัวใจคนดูให้กระชุ่มกระชวยได้อย่างดีเลยจริงๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ